นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยัตถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถลังอหังวันทามิทุลโตอหังวันทามิธาตุโย Ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. สาธุ เป็นบทสวดพระมหาจักรพรรดินะครับผม <coughs> บทสวดนี้ผมท่องจนขึ้นใจแล้วล่ะ ก็นำมาบอกกล่าวต่อ เผื่อท่านใดหรือ FC ยังอยากจะสวดตามนะครับ ก็เชิญได้นะครับผม สวดมากเท่าไหร่ยิ่งดี บทสวดพระมหาจักรพรรดิ สวดมากเท่าไหร่ยิ่งดี จะนำเงินนำทองเข้าสู่บ้านเรา ที่ผ่านมาผมสวดนี้มันก็จะมีเงินไหลมาเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะหลายทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นลูกบ้านกำลังใจมั่งอะไรมั่งหลายๆ อย่าง หรือว่าจะเป็นทางอ้อม รถมั่งอะไรมั่งเงี้ย นะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับ